โพสต์สุดท้ายสุดเศร้าของพิงกี้ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำล่าสุดโพสต์ในโซเชียลของสาวพิงกี้ค่ะว่ามีการพูดถึงการขึ้นศาลบ้างหรือไม่และปรากฏว่าในการโพสต์ของเธอนั้นมีการโพสต์ลงสินค้าและก็มีการโพสต์ลง TikTok ที่เธอนั้นยังได้ร้องเพลงของโบกี้ไรออนซึ่งเป็นเพลงวาดไว้ที่มีเนื้อหาค่อนข้างที่จะเศร้าและบางท่อนก็ตรงกับเหตุการณ์ที่เจอในตอนนี้ด้วยค่ะจึงคาดว่าอาจจะเป็นการโพสต์เป็นลางไว้หรือไม่นั้นและเนื้อเพลงก็มีดังนี้ได้เจอครั้งสุดท้ายตอนที่ดูรูปถ่ายและเมื่อหลับตาครั้งใดยังเห็นเธอ